เอาเลยครับเจอเป้าหมายอีกแล้วครับผม เจอเป้าหมายอีกแล้ว นายแบบของ ตากล้องรถแห่บนหลายออนทัวร์ครับ เจอสาวไม่ได้เลยถ่ายรูปอย่างเดียว ชุด ต้องบอกไว้ก่อนนะครับชุดของนายแบบเนี่ยพันหก
คุ้มแล้วงานนี้คุ้มแล้วร้อยหนึ่ง
<laughs>
ร้อยร้อยหนึ่งสองร้อยลูก
ลง ลง
กลับบ้านกลับกลับบ้านมาคนแล้วบรรยากาศเลยครับ เขาอยู่ส่วนเขาเราอยู่ส่วนเรา
งานนี้เขามาถ่ายรูปอย่างเดียว ไม่ค่อยได้เต้นเลย ลองเต้นหน่อยวะ เอาเต้นโชว์หน่อยมาเอา เอาจัดเลย เต้นเลยคนเดียวนี่แหละ
เต้นยังไง
เดี๋ยว พี่รีบกลับไหมอ่ะ
รถแห่บนหลายจบเมื่อไหร่จะกลับเมื่อนั้น เอา ลุยเลย
เพลงไม่มัน
ช่างอะไรนะช่างอะไรนะ
โด่ง
ช่างโด่ง ช่างโด่งลุยเลย นี่เห็นแต่งตัวแบบนี้เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับที่อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะ ใครอยู่อำเภอขวาวศรีนรินทร์ก็น่าจะรู้จักดี มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ไซค์ครับติดต่อช่างโด่งเลย อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ เสื้อกับ เสื้อกับกางเกงครับพันหกหนึ่งพันหกร้อยบาท ตากล้องครับ สาวๆเรียกถ่ายรูปครับ ฝั่งโน้นครับ เอาไปอีกแล้วเอารวมๆกันหน่อยรวมๆกันหน่อย เตรียมตัวครับผม มุมกล้องอยู่นี่ครับ <laughs>
เอาเลย หนึ่งสองสาม
แชะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ทีมนี้ทีมใหญ่ครับ ทีมนี้มาจากลำปลายมาศ อยู่ที่หน้าประตูครับ เอาช่างโด่งปะแป้งแล้วครับ ส่งเข้าประกวดสองคนวันนี้ บางนิดน่าจะหงอยแล้วแหละเข้ามาตั้งแต่แดดจัดๆอยู่
บางเจอเดชหอยแล้วครับ
บางเจอแดดหน้าผากไหม้หมดเลย <laughs> โอ้เห็นไม่ได้เลยนะ เห็นไม่ได้เลยนะเนี่ย เห็นเป็นเรียกเลยนะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณถามหน่อย
ช่างโดงช่างโดง อาวุธจะถามอะไร
ว่าสอยน่ะมันย่อมาจากอะไร
สุริยาครับ
อ๋อไอเราก็ว่าอะไร
อ๋อ
ซอยซอยครับย่อมาจากซอยครับ
จากชื่อจริง
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดจอยอนี่ย่อมาจากแจโอ
ถ่ายรูปหน่อยนะนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปสาวซ้ำน้อยไปไป เอาเอา เอาหนึ่งเอาเร็วเร็วเร็วครับ หนึ่งสอง โอเค
จอยอเขียว
เดี๋ยวพอลงรูปไปคนนั้นคนนี้ก็เฮ้ย ไอคนนี้ทำไมมาอยู่ทุกทั่วเลยวะ ฮะ
เจออะไรไม่รู้
<laughs> เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วเสื้อเสื้อกับกางเกงนี่พันหก กางเกงแปดร้อยเสื้อแปดร้อย เข็มขัดสองร้อย โบอีกสองร้อย เป็นสองพันพอดี รองเท้าผ้าใบคอนเวิร์ส ไม่รู้ราคา <laughs> สุดยอดสุดยอด เจอโดนแล้วเจอโดนแล้วดีใจ
รถแห่ที่เล่นอยู่นี่รถอะไรของอะไร
ไม่รู้
มันได้ยินเสียงเพลงชัดไหมหนูกลัวมัน
มันมาสองคันน่ะคันแรกเล่นจบไปแล้วนี่คันที่สองเล่นอยู่ เราอยู่กันที่ทางเข้าครับทางเข้าของ มหกรรมรถแห่ครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์ จัดที่คลองถมหนองแปบ อะไรน่ะ ทำอะไรช่างโรง
เดี๋ยวแจกสติ๊กเกอร์
อ๋ออ๋อแจกสติ๊กเกอร์ อ๋อแจกสติ๊กเกอร์ครับ นี่แจกสติ๊กเกอร์แล้ว สติ๊กเกอร์เขียนว่าอะไรนั่น
สติ๊กเกอร์รถแห่
อ๋อ
ครับนี่ครับติดตาม
เออ
เอาครับเอาครับ
แจกสติ๊กเกอร์รถแห่
เลขมาเป็นเลขมา
ลงวันไหน
ช่างโด่งจากความศรีนรินทร์ สุดยอดครับ อ้าวไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ มาดูบ่าวโด่งจะไป จะไปขอใครถ่ายรูปอีกครับ เอาอยากถ่ายกับใครเรียกเลย
น้องไม่รู้เลย
อยากอยากถ่ายกับน้องคนไหนบอกเลย
ถ่ายรูปไหมครับ ถ่ายรูปไหม
อ๋อได้เบิร์ด
เอาได้เบิร์ดอะไรได้เบิร์ด
นำมาเนี่ยมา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 
อ๋อลาวกับเขมรมาพอกันมาสั่นมา
ถ่ายรูปนะครับ
ไอ อยู่ข้าง หนึ่งสองสาม
ไปเฮ็ดงานไทยบ่ได้
เอ้ากลับแล้วบ่ กลับแล้วบ่ครับ ไปแล้วบ่ ไปสายสัน อ๋อ โอ้นึกว่ากลับแล้ว สมหมายซาวครับ ออกไปข้างนอกแล้วสมหมายซาว
อ๋อถ่ายอยู่
มองครับ
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
หันมาฝั่งนี้ครับ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายถ่ายเห็นน้ำแดง ถ่ายถ่ายน้ำ
อ้าวเมื่อกี้บอกจะไปทำงานถ่ายไม่ได้
ขอถ่ายโทรศัพท์เจ้าของ
อ๋อ
ไหลโซนน่ะ
หนึ่งสองสาม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานไม่ทัน
หนึ่งสอง
วันนี้ได้แบบผมรับงานอื้อเลยครับ รับงานอื้อไปหมดเลย <laughs> ไปแล้ว
ไปไปข้างหน้าดีไหม
ฮะ
ไปข้างหน้า
ยังยังอยู่นี่ก่อน
ในเมื่อเรา ซื้อบัตรมาแล้ว
ก็รอก่อน
เราก็เต็มที่กับพื้นที่ที่เราซื้อมา
<laughs> กำลังมองหาเป้าหมายครับ ตอนนี้ มองหาเป้าหมายอยู่ว่าจะเลือกใครดี เอาเลือกใครเลือกเลย เลือกสักคนที่
ผมเลือกทุกคนเลยผม
อ๋อ
เออดูกี่ทีก็ยังเหมือนเดิม
ผมเลือกทุกคนครับว่า ให้ช่างโด่งอยู่กลาง ให้ช่างโด่งอยู่กลาง
อยู่ล่าง
โอ้ขอไม่ได้วะ
เอานายแบบอยู่กลางดิ
กดตีกดตี เฮ้ยเมื่อกี้พวกเองวิ่งหนีใคร
นายแบบรับงานอื้อเลย กลับแล้ววะครับเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะถึงคิวบางบ้างบางนั่งนึกอยู่ในใจเมื่อไหร่จะเรียกกูสักที
ไปดูอัลบั้ม
ใครเรียกกูเลย
เนาะ
บังไง
รอบางเหนื่อยแล้ว
ฟังเหนื่อยแล้ว
อาช่างโดง บางบอกเมื่อไหร่จะเรียกกูสักทีนี่นึกอยู่ในใจนี่ <laughs> ดูสายตาครับสายตาจับจ้อง จับจ้องที่จะเลือกที่จะแจกสติกเกอร์นะครับผมไม่มีอะไรนะครับ อย่าตกใจครับ เฮ้ยน้องเสื้อลายถ่ายรูปกับน้องเสื้อลายลายหน่อยนั่นน่ะ
ไหน
น่ะคนเสื้อลายลายมานี่ก่อน
นะ
มานี่ก่อน
โอ้ โหวิ่งหนี
<laughs> มาถ่ายรูปก่อน นายแบบอยากถ่ายรูปโอ้วิ่งหนีเลย
คุณต้องมีสะพายใช่ไหม
ถ่ายรูปกับนายแบบพี่หน่อย เฮ้ยมันไม่ดีนะ มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีออกมายืนนี่ดีกว่า
ใช่
เออหันไปนู่นดีกว่า
ใช่ครับมาเร็ว
ฟังนี่ดีกว่า สติ๊กเกอร์เลย
โอ้เป็นเป็นสาวเสื้อลายคนเดียวนะนี่ที่มางานนี้ <laughs> ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย เอออย่างนั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
นายแบบอย่าหลับตาสิครับลืมตาบ้าง
หนึ่งสองสอง
อ่า เอ๊ะนี่น้องอยู่ที่ไหนเนี่ย น้องอยู่บ้านไหนเนี่ย ฮะ
ค่ะ
น้องอยู่บ้านไหน
ที่บ้านโดนค่ะ
บ้านอะไรนะ
บ้านโดน
บ้านลำดวน
น้องโดน
อ๋อน้องโดน เอ๊ะน้องโดนนี่ตำบลอะไรเอ่ย
น้อยมากค่ะ
ลำไปมาดโอ้มาจากลำไปมาดเอารถอะไรมาครับวันนี้ เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เอารถอะไรมา
มอไซค์ค่ะ
มอไซค์ ขับรถกลับบ้านนี่จะกลับแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะเรียนอยู่เมือง
อ๋อจะอยู่เมืองนึกว่าจะกลับแล้ว ก็จะบอกให้ขับรถกลับบ้านดีๆ <laughs> ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ เอาเรามาสัมภาษณ์คนนี้กันหน่อย
จะฟาดอะไร
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแคนโด
แคนดงบ่แคนดงนี่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ มากับใครครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว จ้าสัมภาษณ์จานิง
ฮะ
จานิงสัมภาษณ์จานิง
จานิงเขาเป็นใครเอ่ยจานิงเนี่ย
คนจัดงานไง
อ๋อคนจัดงาน เอาละเราเราจะได้เจอคนจัดงานแล้วครับ จานิง อ๋อ
เขาถ่ายครับ
นี่บอกคนจัดงานสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายแบบถ่ายแบบ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ผมก็ไม่รู้ไงว่าคนนี้เป็นใคร
มองกล้องมองกล้องก่อน <laughs> นี่ถ่ายรูปกับคนจัดเลย
ต้องเสียค่าต้องต้องเสียค่าภาพนะครับ
<laughs>
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ครับ
เป็นยังไงครับวันนี้ งานนี้เตรียม
พี่เน็ตเน็ตมากี่
ครับสัมภาษณ์เลยครับ
กี่ทุ่มครับ
สัมภาษณ์
สามทุ่มครับถึงสาม
เน็ตมาสามทุ่ม
อ๋อ นี่กาแฟมาสามทุ่ม
เน็ตมาสามทุ่มแล้วจบตอนกี่ทุ่มครับ
แล้วกาแฟขึ้นทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม
ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มอ๋อโอเคครับ
อ๋อ ไปจบที่สามทุ่ม
จบสามทุ่ม
ที่ก็ไม่เกินสามทุ่มครึ่ง
แสดงว่ารถแห่ไปเล่นไปจนถึงทุ่มครึ่ง
ก็สัมภาษณ์อาจารย์นะครับ อาจารย์คิดยังไงที่ที่ที่จัดงานในครั้งนี้ครับ
เออ
เออ นี่เอาสัมภาษณ์เป็นพิธีกรเลยตอนนี้
ยังไงครับ อาจารย์คิดยังไงครับในในสัมภาษณ์จัดงานในครั้งนี้ครับ
คิดอยากให้เขาสนุกไง
ครับ
อ๋อ อยากให้เขาสนุก อ่า
<laughs> ถึงบรรยากาศเก่ารถแห่เนาะ
อ๋อใช่ครับ
เว้น เว้นมาเกือบ โอ้สี่ห้าเดือนแล้ว
โอ้อย่าว่าสี่ห้าเดือนแล้วอาจารย์ครับ
งานงานล่าสุดที่จัดจัดงานครั้งที่แล้วเนี่ยอ๋อ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเลยบอก
ปีนี้
แสดงว่า
เพิ่งจัด
ปีนี้เป็นงานแรก วันนี้รถรถแห่มากี่คันครับผม
บุรีรัมย์ สิบห้าคัน
สิบห้า แล้วก็มีเนสกาแฟอีก ค่าตัวเนสกาแฟตอนนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ย
แสนแสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่น
ครับ
โอ้โห
หน้าใหม่นะครับถ้าหลังใหม่อีกรอบหนึ่ง
แสนหนึ่งหมื่นเลย <laughs>
ไปตามสบาย
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วครับเขาไปแล้วครับ
<laughs> นี่ผู้จัดงาน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กวนเขาอีกแล้ว เอาพักดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนครับ
หนาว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 
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ